สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาเดินตลาดนัดที่วัดน้อยนางหงส์เขตบางพลัดกันนะคะ
วันนี้จะพามาดูตลาดนะคะ จะเป็นตลาดนัดค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในภายในตลาดนัดว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ภายในตลาดนะคะ ไปดูภายในตลาดเลยค่ะ ร้านนี้ก็เป็นเครปเย็นนะคะสิบบาท แล้วก็ลูกชุบนะคะ ปลานิลทอดค่ะ ปลานิลทอดกับปลานิลนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเผาค่ะ
แยกกันได้เลยค่ะ ปลาทอดจากสามสิบสองตัวห้าสิบ
ร้อยยี่ทุกตัวค่ะ มีปลา มีปลาหมอด้วยค่ะ ปลาเผานะคะ อันนี้ไก่ทอดค่ะ ร้านไก่ทอดนะคะ ไปกันต่อเลยจ้า อันนี้กับข้าวค่ะ อันนี้ไก่ใต้น้ำนะคะ เป็นไก่ใต้น้ำค่ะ
ไก่ใต้น้ำต้มยำปลานิล
ต้มยำปลานิลต้มยำ ปลาทูเค็มด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารอีสานนะคะ มาเย็นแล้วแกงจะหมดแล้วนะคะ แกงเปิดค่ะ แกงเปิดก็ห่อหมกนะคะ
สามสิบค่ะ
มีห่อหมก
ห่อหมกไข่ปลา
ไข่ปลา
ปลาซิวหัวปลีไข่ปลาปลาดุกจ้ะ
หน่อไม้ ปลาซิว
แล้วก็
สามสิบบ่ของหนู
จ้ะ ห่อหมกหมกละยี่สิบจ้ะ
หมกหมกละยี่สิบค่ะ อันนี้ปลาทอดนะคะ ปลาทอดค่ะ อันนี้คือภายในตลาดนะคะ นี่ก็จะเป็นแผงผักนะคะ แผงผักค่ะ ผักค่ะ แผงผักนะคะ โอ้มีลูกยอด้วย มีลูกยอด้วย ภายในบริเวณตลาดนะคะ อันนี้ก็มีขนมครกนะคะ แผงผักค่ะ มีผักหลายอย่างเลยนะคะ มีขนุนด้วย มีหมากด้วยนะคะ มีหมากพลูด้วยนะคะ อันนี้ร้านผักดองค่ะ ร้านผักดองน้ำจิ้มน้ำพริกแจ่วนะคะ นี่ก็แผงผักนะคะ แผงผักค่ะ แผงผลไม้นะคะ
กรอบครับ
กล้วยหอมนะคะ อันนี้ร้านกับข้าวนะคะ มีหลายอย่างค่ะกับข้าวมีขนมจีนด้วยนะคะมีแกงเขียวหวานค่ะ